พี่หญิงนิดคะ มะลินำเครื่องว่างมาให้พี่หญิงนิดเวยค่ะ
สิ่งนี้เรียกว่าอะไรเหรอคะ
สิ่งนี้เรียกว่าพุดดิ้งมะพร้าวอ่อนค่ะ มะลิทำเองนะคะ แต่เป็นสูตรของคุณปู่ค่ะ
ถ้าอย่างนั้นพี่ขออวยเลยนะคะ อืม อืม
พี่หญิงนิดอย่าแกล้งมะลิสิคะ
พี่อะมีอะไรที่น้องทำให้และพี่ไม่ชอบด้วยเหรอคะ
มีค่ะ
มีด้วยเหรอคะ
ค่ะ ก็เวลาที่มะลิพูดปดไม่ตรงกับใจตัวเอง พี่หญิงก็จะมีโปรดมากๆเลยไม่ใช่หรอคะ
หากเช่นนั้น ถ้าหากทำอีก พี่หญิงจะกริ้วมาก แล้วก็ไม่อยากให้เธอมาเข้าใกล้พี่อีกเลย แต่ครานี้พี่หญิงจะไม่กริ้วมาก ขอแค่1 นาทีพอ เพราะพี่หญิงก็ไม่อยากอยู่ห่างน้องไกลๆเหมือนกัน
โธ่ งั้นก็อย่ากิ้วเลยนะคะ เพียงแต่แค่เวลาแค่1 นาทีที่เราโกรธกันน่ะ มาริก็คิดถึงคิดถึงพี่หญิงนิดจนแทบจะขาดใจแล้ว มาริสัญญาค่ะ ว่าต่อจากนี้มาริจะไม่ปลดต่อหัวใจตัวเองอีก พี่หญิงวางใจได้เลยค่ะ
งั้นพี่กินต่อก่อนนะ
พี่หญิงนิดคะ
หืมต้องการสิ่งใดเหรอ ถึงมาอ้อนพี่ขนาดนี้ให้อ่อนพระทัย
เพียงอยากอ้อนค่ะ แค่มาริอยากอยู่ใกล้พี่หญิงนิดค่ะ
ถ้าเป็นเช่นนั้น ก็คงจะต้องเข้ามาใกล้มากกว่านี้ พี่จะได้ให้ได้อิงแอบ แล้วก็แบ่งปันไออุ่นให้กับน้อง มะลิ
คะพี่หญิงนิด
ตลอดช่วงเวลาที่ผ่านมา ทุกครั้งพี่ก็จะมองแต่ปัจจุบัน แต่ว่าพี่ไม่รู้เลยว่าตั้งแต่เมื่อใดที่พี่ได้คิดถึงอนาคตของพวกเรา ที่จะมีเธออยู่กับฉันทุกวัน
แล้วอนาคตของพี่หญิงนิด สำหรับพวกเราอนาคตพี่หญิงนิดวางไว้ว่าอย่างไงบ้างเหรอคะ
พี่ก็อยากที่จะมีบ้านเล็กๆของพวกเราสองคนที่อาศัยอยู่ด้วยกัน เธอชอบบ้านพักตากอากาศของพี่ชายรุดมากเลยใช่ไหม ถ้างั้นเราสร้างบ้านแบบนั้นแล้วก็อยู่ด้วยกัน อยู่ให้ไกลจากพระนคร จะได้ไม่มีผู้คนมาคอรหานินทาว่าพวกเราเป็น พวกวิปลาส
ก็ดีค่ะ แล้ว บ้านของพวกเราอ่ะก็จะอบอุ่นอบอุ่นมากๆเลยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ รู้ไหมว่าทุกวันนี้ พี่ต้องสวดมนต์ภาวนาขอสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทุกอย่าง เพื่อพรข้อเดียวคือการที่เราจะได้มีกันอยู่ในทุกๆวัน
พี่หญิงนิด
พี่จะอยู่จนกว่าเกศาของน้องจะแปลเปลี่ยนเป็นสีขาว ดวงเนตรที่เคยเป็นสุกสกาว ก็อาจจะฟ้าฟางลงด้วยสังขาร ชวีก็อาจจะสวยงามที่เคยสวยงามผุดผ่อง ก็อาจจะตกกระริ้วรอย แต่ทุกครั้งที่พี่เยื่องย่าง วรกายไปไหนมาไหน ก็คงจะเหนื่อยมากขึ้นต่อให้ระยะทางมันจะใกล้ แต่ก็คงดีถ้าเกิดว่ามีมือของ มะลิมาอยู่ในพระพักตร์ของพี่ ไปตลอด ไม่ว่าจะเมื่อไหร่ พี่ก็อยากจะมีน้อง อยู่กับพี่ไปเสมอ เหมือนที่ความรักของพี่ ในพระ หทัยมั่นไม่เคยเปลี่ยนแปลงไปเลย
ขอบคุณค่ะ
พอดีเป๊ะเลยนะคะปรบมือให้บัวแล้วก็อลิสด้วยค่ะ